เยือนมรดกโลก เว้ ดานัง ฮอยอัน กวางบิน เป็นการเยือนแดนไกลในระหว่างวันที่ สิบ ถึง สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม การไปสัมผัสเมืองมรดกโลกคราวนี้ พวกเรามีอะไรเล็กๆน้อยๆมาเล่าสู่กันฟัง ตามพวกเรามาสิจ๊ะ แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาที ถึงด่านศุลกากรมุกดาหารสะหวันนะเขต ก่อนจะข้ามสะพานมิตรภาพไทยลาวสอง จะมีการตรวจพาสปอร์ต และเจ้าหน้าที่จะเก็บไว้ ทัวร์เราได้รับการทักทายด้วยรอยยิ้มจากหนุ่มใหญ่ ท่าทางภูมิฐาน ซึ่งในเวลาต่อมาเราก็ถึงบางอ้อกันว่า นี่แหละไกด์ที่จะพาพวกเราไปลุยเวียดนาม แกเป็นคนเวียดนามชื่อเหงือบ แต่มีชื่อไทยว่าลุงสงบ พูดถึงไกด์คนนี้ แกมีภูมิหลังน่าสนใจไม่น้อย เพราะเดิมทีแกมีอาชีพรับราชการทหาร หลังจากเกษียณราชการแล้ว แทนที่จะพักผ่อนหรือทำตัวสบายๆ ไม่ต้องทำงานเหมือนนิสัยชาวบ้านชาวเมืองบางประเทศ แต่ท่านคะ นิสัยคนเวียดนามมีอยู่อย่างหนึ่งคือ เท่าที่ดูเขาจะไม่อยู่กันแบบซังกะตายไปวันๆ มองไปทางไหนเห็นแต่คนดิ้นรนขวนขวายกันทุกหย่อมหญ้า อาจจะเป็นเพราะพวกเขามีประสบการณ์ผ่านความทุกข์ยากจากสงครามมาอย่างสาหัส เขาเลยชินกับการที่ต้องตื่นตัวอยู่ตลอดเวลา ไอ้คำนำบัสไฮคลาสพาพวกเราข้ามสะพานข้ามแม่น้ำตากลอง สะพานแห่งนี้เป็นสะพานเก่าแก่ ลุงสงบบอกว่าสร้างเสร็จประมาณ คศหนึ่งเก้าเจ็ดสี่ ตอนนี้เรากำลังจะลอดอุโมงค์ที่ใหญ่และทันสมัยที่สุดของเวียดนาม ชื่ออุโมงค์ไห่เวิน อุโมงค์นี้มีลักษณะพิเศษคือจะเจาะลอดภูเขาระยะทาง หกพันสามร้อย เมตร ใช้เวลาสร้างนาน สิบห้า ปี วิศวกรเป็นคนญี่ปุ่น ความหมายของคำว่าไห่เวินมาจากคำสองคำคือไห่ แปลว่าน้ำ ส่วนคำว่าเวินแปลว่าฟ้า เมฆ หมอก รวมความหมายแล้วน่าจะหมายถึงความเชื่อมโยงกันของฟ้ากับน้ำอะไรทำนองนี้ พวกเรามาถึงดานังท่ามกลางความสลัวยามเย็น ในตัวเมืองบรรยากาศคึกคักพอควร คล้ายเมืองใหญ่ทั่วไป ในช่วงเวลาย่างเข้าราตรีกาล อาหารมื้อเย็นนี้อิ่มเอมกับบรรยากาศและรสชาติอาหารเวียดนามในภัตตาคารโฟบิน จากนั้นจึงเดินทางเข้าพักผ่อน ณ โรงแรมดานังริเวอร์ไซด์ รายการแรกของวันนี้ ลุงสงบนำพวกเราเข้าชมหมู่บ้านแกะสลักหินอ่อน ปัจจุบันมีชาวบ้านยึดอาชีพแกะสลักหินอ่อนประมาณ สามร้อย กว่าครอบครัว ถือได้ว่าเป็นอาชีพหลักของท้องถิ่นไปแล้ว ลุงสงบเล่าว่า แต่เดิมนั้นที่นี่เริ่มต้นจากการที่มีชาวบ้านกลุ่มแรก อพยพมาจากทางภาคเหนือของเวียดนาม มาตั้งถิ่นฐาน โดยมาแกะสลักครกหินขายก่อน ต่อมากลายเป็นสินค้าที่ทำรายได้ดี จึงมีการพัฒนามาเรื่อยๆ จนกลายเป็นงานฝีมือหลากหลายรูปแบบ ทั้งแกะสลักรูปเทพเจ้า พระพุทธรูป คน สัตว์ และของที่ระลึกต่างๆมากมาย มุ่งสู่ฮอยอัน เมืองเก่าแก่มรดกโลกด้านวัฒนธรรม เป็นการผสมผสานกันได้อย่างลงตัวของวัฒนธรรมตะวันตก จีน และญี่ปุ่น นั่นคือจุดเด่นของความเป็นเมืองมรดกโลก ที่นี่พวกเราได้เยี่ยมชมและได้ความรู้ทางวัฒนธรรมที่โดดเด่นได้แก่ วัดเก่าแก่ของชาวจีนฮกเกี้ยน ภายในวัดจะมีรูปสักการะของเทพเจ้าที่ชาวจีนนับถือ อาทิเช่น เจ้าแม่กวนอิม เจ้าแม่ทับทิม พระเจ้าหูทิพตาทิพย์ ลุงสงบก็นำพวกเราไปสัมผัสกับความยิ่งใหญ่ในบารมี และความรุ่งเรืองในอดีตของสุสานจักรพรรดิไคดิง แต่ก่อนจะถึงสถานที่ดังกล่าว เส้นทางที่เราผ่านไปเป็นการมุ่งตรงไปยังเมืองเว้ หมายความว่าเราจึงต้องลอดอุโมงค์ไห่เหวินอีกครั้ง โดยผ่านชายหาดมิเค และไปยังแหลมลังโก สักพักใหญ่ ไอ้คำก็พาคณะเรามาสัมผัสกับบรรยากาศอันสดชื่นเย็นสบายของชายหาดแหลมลังโก สมาชิกหลายคนอดใจไม่ไหว เลยลงไปสูดอากาศบริสุทธิ์ริมชายหาด ซึ่งมีนักท่องเที่ยวต่างชาติ สองสามคนนอนผึ่งแดดกันอย่างเงียบๆ ดูเป็นส่วนตัวดี หากใครชอบบรรยากาศแบบนี้ แต่ที่พวกเราโดยเฉพาะนักช็อปสตรีชอบใจกันมากๆก็คือ การได้สัมผัสกับบรรดาสินค้าประเภทเครื่องประดับมุกที่ร้านแทททำ ร้านนี้เจ้าของเป็นคนไทยที่มาลงทุน และที่น่าชื่นชมของร้านนี้คือการให้บริการแบบ ทู in วัน หมายความว่านอกจากจะเสนอรายการสินค้าแล้วยังมีการให้ความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงหอยมุกแก่นักท่องเที่ยวด้วย รถเข้าสู่บริเวณสุสานจักรพรรดิไคดิง สองข้างทางเป็นป่าไม้เขียวขจี พักใหญ่ รถเข้าจอดบริเวณลานพักรถ มีรถนักท่องเที่ยวจอดอยู่ก่อนหน้าแล้วสองสามคัน มองขึ้นไปบนเนินสูง เห็นอาณาบริเวณสุสานตั้งตระหง่านทะมึนอยู่ข้างหน้า ลุงสงบบอกว่า สุสานนี้จะมีพื้นที่แบ่งเป็นสามชั้น ทางขึ้นจะเป็นบันไดหินมีทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ขั้น ตอนนี้เราผ่านชั้นแรกแล้ว ชั้นที่สองเป็นลานกว้างมีรูปปั้นหินทหาร ข้าราชบริพาร ช้าง ม้า ตั้งตระหง่านเป็นขบวน เข้าใจว่าพื้นที่ชั้นนี้น่าจะเป็นพื้นที่ภายใต้การดูแลรักษาของทหาร และข้าราชบริพารของจักรพรรดิชั้นบนสุด เป็นพระราชวังเทียนดิง เป็นพื้นที่ประทับของจักรพรรดิไคดิง พระราชวังนี้เป็นที่ประทับของจักรพรรดิราชวงศ์เหวียน ลักษณะเป็นสถาปัตยกรรมผสมผสานระหว่างตะวันตกกับตะวันออก สร้างด้วยคอนกรีตเสริมเหล็ก มีการตกแต่งอย่างสวยงาม พื้นปูด้วยกระเบื้อง ผนังด้านในมีภาพจิตรกรรมฝาผนังภาพมังกรในม่านเมฆ ภาพประดับประดาด้วยกระจกสีและกระเบื้อง กลางห้องโถง มีรูปปั้นสำริดขนาดเท่าองค์จริง ของจักรพรรดิไคดิง สร้างที่ฝรั่งเศส พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า หลังจากดื่มด่ำกับการชมความอลังการของสุสานจักรพรรดิไคดิงแล้ว พวกเราขึ้นเรือแล้วล่องลอยไปตามแม่น้ำหอมในยามค่ำคืนเช่นนี้ จะเห็นแสงสีจากแสงไฟหลากสีวิบวับรอบตัวจากอาคารบ้านเรือนริมฝั่ง และในเรือของนักท่องเที่ยวอีกหลายลำ ทำให้นึกถึงบรรยากาศกลางแม่น้ำเจ้าพระยายามค่ำคืนขึ้นมาทันที และแล้วเมื่อเริ่มมีการแนะนำตัวนักแสดงสาวเวียดนามดังขึ้น โดยมีลุงสงบเจ้าเก่า ทำหน้าที่แปลความหมายภาษาเวียดนามให้เราเข้าใจ การแสดงเริ่มขึ้นด้วยการร้องเพลงประสานเสียงของสาวสาวสาว สามสาวรุ่นใหญ่ เป็นการร้องเพลงพื้นบ้านบรรยายวัฒนธรรมเวียดนาม มีการร่ายรำ งดงามไปอีกแบบ นักแสดงสาวแต่งกายชุดประจำชาติเวียดนาม ผลัดกันร้องเพลงอย่างสนุกสนาน โดยมีพวกเราหลายคนช่วยสร้างบรรยากาศให้ครึกครื้นกันพอประมาณ มีการซื้อพวงมาลัยมอบนักร้องกันประปราย บางคนขอถ่ายรูปร่วมกับนักแสดงกันพอหอมปากหอมคอ จากนั้นก็มีการแสดงโชว์การเล่นดนตรีประเภทเครื่องดีดของนักแสดงชาย เขาบรรจงเล่นอย่างตั้งใจและได้อารมณ์ เสียงบรรเลงเพลงพริ้วแผ่ว แทรกแสงสี และความเย็นสบายกลางสายน้ำยามค่ำคืน เล่นเอาพวกเราเคลิบเคลิ้มได้พอสมควร โปรแกรมท่องเที่ยววันนี้ พระราชวังไดโหน่ย นั่งรถมาชั่วอึดใจ อ้ายคำก็พาพวกเราเข้าสู่บริเวณอัครมหาสถานเก่าแก่ เป็นหน้าเป็นตาของชาวเวียดนาม ในอดีตสถานที่แห่งนี้ขึ้นชื่อว่ามีความเจริญรุ่งเรืองทางด้านศิลปวัฒนธรรม โดยเฉพาะเมืองเว้ เคยเป็นเมืองหลวงเก่ามาก่อน พระราชวังนี้สร้างในสมัยพระเจ้ายาลอง ใช้เป็นที่ประทับของกษัตริย์ราชวงศ์เหวียนถึง สิบสาม พระองค์ เดินทางออกจากฮวยควีนโฮเทล มุ่งสู่บ้านวินม็อก เข้าชมอุโมงค์วินม็อก อุโมงค์นี้ใช้เป็นที่หลบภัยของชาวบ้านในช่วงสงครามเวียดนาม จากการทิ้งระเบิดของเครื่องบินรบกองทัพสหรัฐอเมริกา ในระหว่างปีคศหนึ่งเก้าหกหก ถึง หนึ่งเก้าเจ็ดสอง หมู่บ้านนี้มีทำเลติดกับชายฝั่งทะเลจีนใต้ ภูมิประเทศจะเป็นป่าสนและป่าไผ่ ลุงสงบเล่าเรื่องราวการต่อสู้ของชาวบ้านว่า พวกเราได้ร่วมแรงร่วมใจกันป้องกันการรุกรานของศัตรู โดยการขุดหลุมหลบภัยในบ้านตนเอง ให้เชื่อมต่อกันกลายเป็นอุโมงค์ มีความลึกประมาณ ยี่สิบสาม เมตร ระยะทางยาว สิบแปด กิโลเมตร ใช้เวลาในการสร้างนาน หนึ่งร้อย วัน ภายในอุโมงค์จะมีที่ซ่อนตัวของชาวบ้านแต่ละครอบครัว ในยามที่มีเครื่องบินมาทิ้งระเบิด พอเครื่องบินกลับไปแล้ว พวกเราจึงออกมาใช้ชีวิตตามปกติ ชีวิตท่ามกลางสงครามของชาวบ้านวินม็อก ต้องอาศัยอยู่ในสภาพเช่นนี้เป็นเวลา หก ปี สงครามเวียดนามจึงยุติลง โดยสหรัฐอเมริกาถอนทัพออกจากเวียดนาม นั่นหมายความว่าการได้รับชัยชนะของคนเวียดนามทั้งประเทศ เดินทางออกจากด่านลาวบาว โดยมีน้องเพนไกด์สาวลาวรับช่วงต่อจากลุงสงบ ที่ด่านตอนขากลับวันนี้ มีการเปลี่ยนจากรถบัสไฮคลาส หมายเลข ศูนย์สองเจ็ดเจ็ด ที่อ้ายคำเป็นสารถีมาเป็นโค้ชสแกนเนีย จากนั้นเจ้าสแกนเนียจึงพาพวกเราคืนสู่มาตุภูมิโดยสวัสดิภาพ